สวัสดีค่ะ ดีมทิติพรขันตะค่ะ จากเพจที่ดินราคาถูกราชบุรี กาญจนบุรีค่ะ วันนี้นะคะดีมจะพาเที่ยวชมบ้านพร้อมที่ดินค่ะ เนื้อที่ สามไร่ ติดถนนลาดยาง สองเลนเลยค่ะ อยู่ตำบลเขาขลุง อำเภอบ้านโป่ง จังหวัดราชบุรีนะคะ ขายยกแปลงเลย บ้านพร้อมที่ดินนะคะ อยู่ที่ หนึ่งล้านเจ็ดแสนเก้าหมื่น บาทค่ะ โฉนดนสสี่จอเลยนะคะ บ้านติดถนนลาดยางนะคะ หน้ากว้างติดถนนลาดยางอยู่ที่ สามสิบ เมตรค่ะ เลียบไปตามถนนลาดยางเลย ความลึกของที่ดินอยู่ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า เมตรนะคะ ล้อมรั้วลวดหนามไว้สองฝั่งแล้วค่ะ ตรงนี้นะคะคือหน้ากว้างของที่ดินค่ะ แนวเขตค่ะ เริ่มตั้งแต่เสาไฟฟ้านะคะ ยาวจนสุดรั้วลวดหนามของเพื่อนบ้านนะคะ ที่เป็นพื้นที่ปลูกต้นไม้ปลูกป่ากันไว้นะคะ บ้านเราก็หน้าติดถนนหันหน้าไปทางทิศตะวันออกค่ะ ส่วนด้านหลังของที่ดินนะคะ ก็มีบ่อน้ำหนึ่งบ่อค่ะ ไว้ใช้ทำการเกษตรนะคะ หรือว่าจะเลี้ยงปลา บ้านเราเป็นบ้านใหม่เลยนะคะ ยังไม่เคยเข้าอยู่เลยค่ะ เป็นบ้านดินนะคะ มีทั้งหมด สามห้องนอน หนึ่ง ห้องโถง หนึ่งห้องครัว แล้วก็หนึ่งห้องนั่งเล่นกว้างๆเลยนะคะ ตัวบ้านก็ทำมาจากดินเหนียวค่ะ เป็นบ้านดินเย็นสบายเลยค่ะ เหมาะที่จะเป็นบ้านพักตากอากาศนะคะ หรือว่าใครที่ชอบบ้านดินลักษณะนี้อยู่นะคะ เป็นบ้านใหม่ยังไม่เคยเข้าอยู่เลยค่ะ สร้างไปแล้วประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ เหลือแค่ ปูกระเบื้องหรือว่าจะตีฝ้าเพิ่มเติมได้เลย หรือว่าท่านใดที่จะไม่ไม่ปูกระเบื้อง หรือว่าจะตีฝ้านะคะ ก็พร้อมเข้าอยู่ได้เลย มีทั้งหมด สาม ห้องนอนนะคะ ระบบไฟฟ้าน้ำประปาทุกอย่างเรียบร้อยแล้วนะคะ มีหม้อแปลงเรียบร้อยแล้ว ตรงนี้ก็คือภายในห้องของแต่ละห้องนะคะ ก็จะเป็นห้องแบบนี้เลยทั้งหมด สาม ห้อง ตัวบ้านก็เย็นสบายเลย เป็นบ้านทำมาจากบ้านดินนะคะ ท่านใดที่กำลังมองหาบ้านพักตากอากาศนะคะ ที่จะใช้พักผ่อนลองนัดชมได้ทุกวันเลย หลังบ้านนะคะยังมีพื้นที่เหลืออีกเยอะเลยค่ะ ที่จะทำสวนทำการเกษตรหรือว่าจะปลูกต้นไม้นะคะ ด้านหน้าก็ติดถนนลาดยางสองเลนค่ะ น้ำประปาไฟฟ้าพร้อมเลยนะคะ บ้านเราอยู่ในแหล่งชุมชนค่ะ มีเพื่อนบ้านตลอดเส้นทางมายังที่ดินเราเลย ห่างจากเซเว่นอีเลฟเว่นนะคะ จากเซเว่นมายังบ้านเราอยู่ที่ สี่ กิโลเมตรเท่านั้นค่ะ หลังคานะคะทุกอย่างเป็นของใหม่ทั้งหมดเลยค่ะ ลองนัดชมได้เลยนะคะ บ้านพร้อมที่ดินเนื้อที่ สาม ไร่นะคะ ขายยกแปลงอยู่ที่ หนึ่งล้านเจ็ดแสนเก้าหมื่น บาทค่ะ เดี๋ยวดิมพาเดินชมบริเวณรอบๆที่ดินเรานะคะ หรือว่าที่ดินส่วนที่เหลือเป็นที่นาค่ะ จะขุดโคกหนองนาก็ได้นะคะ หรือว่าจะทำสวนทำการเกษตรได้หมดเลย แถวนี้ก็แหล่งน้ำอุดมสมบูรณ์นะคะ ละแวกแถวๆนี้ก็จะมีทั้งไร่อ้อยที่นาค่ะ แล้วก็เป็นบ้านของชาวบ้านเรา ด้านหน้าที่ดินเราที่ติดถนนลาดยางนะคะ ถม ถมที่เสมอถนนไว้เต็มพื้นที่แล้วค่ะ ห้องน้ำนะคะ อยู่ภายในภายนอกบ้านค่ะ คือตรงนี้นะคะ เดี๋ยวดิมพาเดินชม พื้นที่รอบๆบริเวณสามไร่ของเรา ตรงที่เป็นที่นาตรงนี้เลยนะคะ ทั้งหมดเลย ติดกับรั้วลวดหนามของเพื่อนบ้านฝั่งด้านหลังที่ดิน ก็คืออยู่ในที่ดินสามไร่ของเราหมดเลยค่ะ เป็นที่ราบแบบนี้เลยนะคะ ด้านหลังล้อมรั้วลวดหนามไว้แล้วค่ะ ส่วนด้านข้างซ้ายมือที่เป็นเอ่อต้นไม้เยอะๆ อันนี้ก็ล้อมรั้วลวดหนามไว้แล้วเช่นกันนะคะ บรรยากาศก็โล่งกว้างสบายเลยค่ะ เหมาะที่จะเป็นบ้านพักผ่อนหลังเกษียณนะคะ หรือว่าใช้พักผ่อนช่วงหยุดเสาร์อาทิตย์ก็ได้ค่ะ ตรงนี้คือตรงโซนล้างจานนะคะ โซนห้องครัวแล้วก็ห้องน้ำค่ะ มีปูกระเบื้องไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ ติดตั้งระบบน้ำชักโครก ฝักบัวทุกอย่างพร้อมเข้าอยู่ได้เลยนะคะ ส่วนตรงนี้ก็คือบริเวณด้านหลังที่ดินของเราทั้งหมดเลย จนสุดรั้วลวดหนาม เดี๋ยวดีมพาเดินชมค่ะ ด้านหลังเรามีบ่อน้ำอยู่หนึ่งบ่อนะคะ ความกว้างของบ่อน้ำอยู่ที่ สิบห้า เมตรค่ะ ความลึกอยู่ที่ สิบห้า เมตรเช่นกัน บ่อน้ำก็สี่เหลี่ยมเลยค่ะ เหมาะที่จะใช้น้ำไว้ทำการเกษตรนะคะ หรือว่าจะเลี้ยงปลา หรือว่าจะขุดโคกหนองนาก็ได้นะคะ แถวนี้อยู่ในแหล่งชุมชนค่ะ บรรยากาศดี ลมพัดเย็นสบายเลย จากกรุงเทพนะคะ เริ่มต้นที่สายใต้ใหม่มายังที่ดินเราอยู่ที่ แปดสิบหก กิโลค่ะ จากอำเภอโพธารามนะคะ อยู่ที่ ยี่สิบหก กิโลค่ะ จากตัวอำเภอบ้านโป่งนะคะ อยู่ที่ ยี่สิบ กิโลค่ะ ด้านซ้ายนะคะ ฝั่งเพื่อนบ้านเราก็ส่วนมากก็จะปลูกต้นไม้ร่มรื่นแบบนี้เลยค่ะ ก็เป็นบ้านพักตากอากาศบ้านสวนของเพื่อนบ้านเราเช่นกันนะคะ แถวนี้อยู่ในแหล่งชุมชนค่ะ มีเพื่อนบ้านนะคะ ไม่เปี่ยวเลย ท่านใดที่กำลังมองหาที่ดินแบบนี้อยู่ วิวโล่งกว้าง พร้อมบ้าน พร้อมที่ดินนะคะ เนื้อที่กำลังดีเลยค่ะ นัดชมได้ทุกวันเลยนะคะ ตรงนี้คือด้านหลังบ้านเรา ด้านหน้าบ้านหันไปทางทิศตะวันออกนะคะ น้ำประปาไฟฟ้าพร้อมเลยค่ะ วิวโล่งกว้างบรรยากาศดีนะคะ แถวนี้ไม่มีฟาร์ม ไม่มีโรงงานเลยค่ะ เหมาะที่จะเป็นบ้านพักตากอากาศหรือว่าที่อยู่อาศัยนะคะ ความหน้าความลึกของที่ดินที่ดิมเดินอยู่นะคะ อยู่ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า เมตรนะคะ หน้าที่ดินกว้างติดถนนลาดยางอยู่ที่ สามสิบ เมตรค่ะ ที่ดินเป็นโฉนดนสสี่จขุดแดงนะคะ นัดชมได้ทุกวันเลยค่ะ ส่วนด้านหลังตรงนี้นะคะ ของเพื่อนบ้านเราก็จะมีร้านค้าของชาวบ้านนะคะ เราก็หาของทานได้สะดวกสบาย จากเซเว่นห่างจากที่ดินอยู่ที่ สาม กิโลนะคะ อยู่ใกล้ตลาดนัดร้านค้านะคะ หาของทานก็สะดวกสบายค่ะ ดินแถวนี้นะคะ ตรงนี้เลยเป็นดินดำนะคะ ดินเหนียว เดี๋ยวพอช่วงหน้าทำนาแถวนี้ก็จะเริ่มทำนากันแล้วนะคะ อย่างแปลงเราถ้าท่านใดที่มีแผนจะขุดโคกหนองนานะคะ ที่ดินเราเหมาะมากเลยที่จะขุดโคกหนองนาค่ะ ส่วนตรงนี้นะคะ คือบ่อน้ำในที่ดินเราก็จะมีน้ำแบบนี้นะคะ ตลอดเลย ถ้าเป็นช่วงหน้าฝนน้ำก็จะขึ้นเต็มบ่อเลยค่ะ หน้ากว้างอยู่ที่ สิบห้า เมตรนะคะ ความลึกของบ่อน้ำก็อยู่ที่ สิบห้า เมตรเช่นกัน ส่วนด้านข้างกับด้านหลังที่ดินของเพื่อนบ้านเราของเรานะคะ ก็ล้อมรั้วลวดหนามไว้เรียบร้อยแล้วค่ะ ที่ดินเราด้านหลังตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นที่นาโล่งกว้างแบบนี้เลยค่ะ ดิมทวนอีกครั้งนะคะ บ้านพร้อมที่ดินค่ะ เนื้อที่ สาม ไร่นะคะ อยู่ตำบลเขาขลุง อำเภอบ้านโป่ง จังหวัดราชบุรีค่ะ ขายยกแปลงเลยทั้งบ้านพร้อมที่ดินอยู่ที่ หนึ่งล้านเจ็ดแสนเก้าหมื่น บาทนะคะ สนใจสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมหรือนัดชมได้ทุกวันเลยค่ะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ